ไอ้ตัวเนี้ยผมไม่ได้ซื้อเลย ได้จากของน้าสาวมา
จากเมื่อกี้นะครับที่เห็นว่าน้ำหยดนะ แล้วก็น็อตเป็นสนิมนะครับ เราก็ได้ทำการ ถอดนะ ถอดออกจนได้เห็นไหม ถอดจนได้ครับนะอะไหล่ชิ้นใหม่ครับ พร้อมกับ โอลิงนะครับหนึ่งชิ้น สองชิ้น สามชิ้น สี่ชิ้น น็อตตัวใหม่หนึ่งชิ้นน็อตก็เบิกศูนย์นะครับ ช่างบอสใช้น็อต ของฮิตาชิโดยตรงนะครับ น็อตเป็นสนิมก็เปลี่ยนให้ลูกค้านะ อันไหนที่เป็นสนิมพวกนี้ก็เปลี่ยนให้ลูกค้าไป เราต้องถอดนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดพื้นผิว พร้อมที่จะเปลี่ยนอะไหล่ตัวใหม่เข้าไปนะ ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ใช้งาน ตามปกติ น้ำไม่ซึมไม่หยดนะครับ น็อตนี้เปลี่ยนใหม่นะครับน็อตที่เหลือยังใช้ได้อยู่ ติดต่อช่างบอสนะครับในการซ่อมปั๊มน้ำครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สี่ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สี่ วันนี้ช่างบอสลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ